ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ผมจะพาไปดูชุดใหม่ร้านค้าโมโคนะครับ ซึ่งเป็นแบบกิจกรรมร้านค้าโมโคถึงมันจะเป็นแบบ ที่เขาพาดหัวไว้เลยนะว่าชุดดี skin โดน ซึ่งชุดอันนั้นมันเป็นชุดลาย Heaven Warrior นะครับ แล้วก็มีไอวอลแล้วก็มีกระทะต่างๆ ซึ่งอันเนี้ยผมกดไปแล้วผมได้ แล้วผมได้ชุดมานะครับ ซึ่งผมก็เลยไม่เอา skin นี้ต่อนะ โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะใส่ทั้งเซตเนี่ยไปไปลองเล่นในโซน แต่มันจะเป็นโซนอีกแบบหนึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไป ทุกคนได้ดู เนี่ยมันมันจะเป็นโซน เนี่ยมันจะเป็นโซนฟรีสไตล์แบบนี้ นี่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไป เคนี่อันอันนี้ก็ เนี่ยครับ นี่นี่ครับชุดใหม่ ไป เดี๋ยว สองตัว เดี๋ยวผมจะสักยี่สิบตัวนะครับ แต่แต่ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า แตก แตกหนึ่ง ห้า อุ้ยหัวหัวโตแล้ว แตกหก เฮ้ย เฮ้ย ปืน ยังแตก สิบสองตัวแล้ว จะตรงแล้ว เฮ้ย ไม่ตาย เอา เอาตัวนี้แล้วกัน แตกอีกหนึ่งครับผม อุ้ย แตกอีกหนึ่งเอา จะขัน เอ้ย แม็กซิม อุ้ย เอ้ย เฮ้ย ขอให้ตายกับระเบิดนะ ว้ายกับระเบิด ท้ายตัวสุดท้าย เฮ้ยกูยิงมึงก็ยาว มาผมตัวสุดท้ายฮะ ไป แถมไหมแถมไหม แถมแถม